เอาเหรอ ขอบรรยายไปตามเรื่องอย่าได้เครื่องดอกขาดคุณ การพังอัพสิสมบูรณ์ต้องมีโกงเก่งกล้าผสมเขาจังมวนเพิ่น สุวรรณพันเอิญคนสาไปทางเสียเป็นมาเฟียสีเทาเดี๋ยวนี้เฮามันจนแต่ เพราะว่าโลกไหลเล่นเวทอบายจังตกตาม สามภาษีเงินคำกะลอยล้อสู่มือมันตื้ออยู่สมอง ฟังไว้เด้อพวกพี่น้อง อย่าเอาอย่างตัวฉันบทประพันธ์อาจารย์โจ ให้ซื้อเสียงดังก้อง
ฟังบทบาทกล่าวลองบันบอนดวงฤดี เป็นสติผู้เลิศชมแต่บ่มีความดีใด ยิงไว้ไฟหาเล่นแม่นสิงามก็ตามสร้างแต่บ่เฮ็ดบ่สร้างเที่ยวมางตั้งแต่เงิน ในสังคมเพิ่นเอิญให้โซแก่เวทนา ร่างกายงามแต่ใจคด แม่นผู้ใดสิเอาซ้อน แสงเงาก้อนก็ตามแล้วแนวโตมันใจ มน คันมักให้บ่ให้ผลวน เกี่ยวเที่ยวสวน
เป็นผู้หญิงวานัน ต้องกายพองสดใส ใส่มันยาลวงชาย ให้พันหลงงงเกิน ร่างกายเธอนั้นงามแท้ แต่จิตใจนั้นดำดำให้สิสั่งก็ตามสร้างขอแต่นางได้เที่ยวเล่น น้ำบาน ผู้สู่มัน นี่นา
ขอวันท่าทุกท่านพ่อและแม่ผู้มาฟัง
เชื่อมน้องไม่ก็ได้
คันมักให้บ่ให้ผลวน เกี่ยวเที่ยวสวน
เป็นผู้หญิงวานั้น ต้องกายพองสดใส ใส่มันยาลวงชาย บ่ให้หลงงงเกิน ร่างกายเธอนั้นงามแท้ แต่จิตใจนั้นดำดำให้สิสั่งก็ตามสร้าง ขอแต่นางได้ เที่ยวเล่น น้ำบาน คู่สู่คน นี่นา ว่าดูมันจะได้ของ
ขอวันท่าทุกท่านพ่อและแม่ผู้มาฟัง ผมขอไขในน้ำพอเชษฐาสิจาตานส่วนนกข้านเมียสอนสุวรรณาเป็นซื้อดวงฤดีลูกน้อยกับนางหลาเป็นหญิง เท่าเอ้ยเป็นยังไงเรื่องการแต่งงานของลูกดวงฤดีกับสีไพ่ ทางคุณเพิ่นสิว่าจังไดล่ะแม่
พี่เอ๋ยน้องไปถามซุมือเจรจาการต่อแต่ว่าทางไฟผุนบ่ท่านเบาว่าจะใด น้องน่ะไปถามแม่อรไทยกับพ่อพี่ชัยซุมือซุมือแต่ว่าแม่อรไทยก็บอกว่าให้รอก่อนเพราะว่าตอนเนี่ยลูกของเพิ่นบ่ท่านได้พร้อมว่าสั่นน้องไปถามดูไรก็อยากอายตัวน้อง
โอ้ย ทางคุณตัวให้แต่สิอยากอายเฮาตัวก็เป็นผู้ใดแม่เท่า
ใจเย็นซะก่อนเด้อ ได้แต่งแท้แน่นอนล่ะเพิ่นขอเวลาจักหน่อย จะได้ ด่วนเลยทีลูกหลา
คุณแม่ขา ดวงว่านะพี่สมมติน่ะเป็นคนเจิดเฉือจังใดผู้เฮ็ดบ่จออยู่ ดวงว่าถ้ามันแต่งงานกันไปน่ะดวงก็ไปสีไพ่น่ะก็คือสิได้เข้าตะวันผู้ใดบุคุณแม่
แม่นแล้วลูกแม่ค่ะ สีไพ่ว่าพี่โกศล
เดี๋ยวได้ดาวเปิ้น100
หน้าโบสถ์เขาก็ถูกจังเทียงลูกแม่
เดี๋ยวเบิ่งให้เดี๋ยวเบิ่งให้
นี่ ดวงฤทัย
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ดวงฤทัยสีไพ่หลังรักของนา ดวงฤดีสีไพ่หลานรักของนามักก็มักก็ต้องแต่งซะก่อนเพราะว่า ตอนนี้ใหญ่เข้าติดหนีไหล ทันตัวก็เอาใหญ่เอา เป็นใหญ่กัน ทันผู้โตก็เอาหน้าเอาเด้ เธออยากเป็นใหญ่เธออยากเป็นหน้า
ดวง
ถ้าสมมติว่าจังสันเฮากับแต่งให้พ่อให้แม่เฮาโลดพ่อแม่เฮาเป็นหนีเด้อน้องหลา
ถ้าสั่งกับแต่งอกแต่งโหลดเนาะ
ลูกหลา มักบ่มักก็ต้องเอาพอเงินเขามีมากเขาน่ะลำบากแล้วบ่คือกี่เกาหลังมักบ่มักก็ต้องเอาถือซะว่าผู้ชายที่ผ่านมาในชีวิตของลูกๆน่ะเป็นทางผ่านเท่านั้นล่ะแต่ว่าคนนี้น่ะรักจริงหวังแต่งนะเพื่อว่าพ่อกับแม่สิได้เงินก้อนนี้ไปใส่หนี้เข้าใจบ่ โอเคนะ โอเคค่ะ คุณแม่คะเนี่ยอีนอนบ่เอาบ่ โอเคอีนอนมาส่งข่าวแล้วเนาะ คุณแม่คะเงิน3 ล้านมาของอยู่ตรงนาค่ะ เขาใน เขานัดมาแล้วเป็นว่ามาอีก3 มื้อ อีก3 มื้อค่ะให้เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวได้เลยค่ะ อีหล่า ไปเตรียมตัวเขาล่าเสริมสวยคาดสีชวีวัน อีก3 มื้อ ลูกแม่เอ๋ย บ่มักก็ต้องสอนเฮียงห่วงเอาเป็นผัว กว่าสิเสียสมมาแพงเฮาดอกแก้ว แนวว่าเฮาเป็นหนี้มันเต็มที่ยากง่าย การพนันโลกไผ่ทำให้ดอกเสื่อมสูญ ฟังไว้เด้อฝ่ายพุน อย่าเอาอย่างตัวฉัน ย่องเศร้าว่าหัน อีหยังตอบ นี่นะ การทั้งลำยังหนักหนา ลุงและอาฟังไปก่อน อีสานนครศิลป์กำลังปอน บทนิทานอันยอดเยี่ยมสนองท่านให้เบิ่งเอา เรื่องของลูกและเต้า ผู้ชื่อว่าเนรคุณ อันที่เป็นคติธรรมให้คอยฟังเอาเด้ออาย ลำไปหลายมันเยิน ขอเชิญชวนพวกน้องพี่ ฟังจังหวะดนตรี มีทั้งเดินและเตย สลับเรื่องให้หุ่ง เอ้ย นี่นา
กับว่านี่
ไม่ใช่เรียกให้ 10 คะแนนเลยเนี่ย